สำหรับ Android ลากลงมาสองที
ครับหมดเลยนะ
อ่าแล้วพอพอมันเจอหน้านี้ปุ๊บพี่ถ้ามันไม่มีอยู่หน้านี้ก็ เลื่อนไปตรงนี้นี่มันจะมีคำว่า Smart View นะครับพี่
อ๋อ
พี่กดเลือกเลย ปุ๊บ พี่กดถัดไป ดำเนินการต่อ ปุ๊บมันหาอุปกรณ์ทีนี้มามาที่ จอรถเรานะครับจอรถเรา ก็คำว่า Audio เนาะเลือกตรงนี้เนาะคำว่า Audio ตรงนี้นะพี่ แล้วพี่มาเลือกคำว่า Miracast นี่ ปุ๊บ มันบอกให้ให้เปิด Wi-Fi เนาะเรากดใช้ไป ปุ๊บนี่
อันนี้มันอยู่เลยตลอดชีพไหมครับ
อ๋อมันอยู่แบบนี้เลย
อ๋ออยู่ไปเลยอ๋อถ้าถ้าตั้ง
แล้วพอเราเปิดนี้ปุ๊บ
อ๋อ
มันขึ้นมา เอ สี่สอง อ่าเนี่ย อ่ามันจะขึ้นมาให้พี่เลือก กำลังกดอะไรนี่ไงเลือกเลยพี่กดเลย เริ่มตอนนี้ อ่าเห็นไหมมันจะเด้งมานี่เลยพี่กดใช่ อันนี้มันยังไม่เคยเชื่อมต่อกันนี่
อยาก
มามาแล้วนี่มันมาหน้านี้แล้วปุ๊บ กดยกเลิกไปก่อนอ่ะพี่พี่ลองไป YouTube มีไหมเครื่องพี่มี YouTube ไหม
มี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 ครับ
อ่าเดี๋ยวไป YouTube ลองเล่น ตอนนี้
อ๋อเล่นได้กันเนาะเล่นเล่นแนวก็ได้เนาะ
สังเกตว่า อ่าได้ได้ไหนก็ได้ครับ ตอนนี้สังเกตว่า มันเป็นจอแนวตั้งอยู่เนาะเวลาถ้าสมมุติว่ามันเป็นแนวตั้งแบบนี้เหมือนโทรศัพท์เราเรา ไปเปลี่ยนที่ที่หน้าจอเราเนาะให้ให้มันหมุน อ่าให้มันหมุน หมุนไม่หมุนวะ
เออ
หมุนไหม
หมด
อ่าอ่าหมุนอย่างเงี้ยพี่ กลับปุ๊บมาพี่ตะแคงจอมัน นะนี่ปุ๊บพอมันเป็นแนวนอนปุ๊บไอ้นี่มันก็
อ๋อ
จะเป็นแนวนอนไปด้วยเลย
ใช่อ๋อมันจะตามโทรศัพท์เรา
อ่าแล้วทีนี้เราเราขับอ่ะ วันนี้ขับเลยนะ มันไม่ดับแล้ว เห็นไหมปกติจอมันจะดับถ้าพี่ขยับรถเมื่อไหร่อ่ะ
เออเนาะใช่
แต่เนี้ยเห็นไหม แต่ว่าระบบความปลอดภัยจะมาก่อนความบันเทิงเสมอ
อ๋อ ใช่มันจะตัดกล้องให้แต่ว่า ยังเล่นอยู่
แต่เสียงยังอยู่
เสียงยังอยู่ยังเล่นอยู่ปกติ
เสียงยังอยู่อ่าเดี๋ยวเราจะช่างลองถอยหลังให้ดูก่อน เปิบ ถอยหลังถอยหลังเสร็จเมื่อไหร่แล้วเราจะเดินหน้าปุ๊บอ่ะ เดี๋ยวมันจะจะไปเอง
หมดอ๋อตัดอัตโนมัติมัน
อ่ามันก็จะมาออโต้มันเอง
ครับ
อันนี้ก็ จะดูทั้ง YouTube ดูแมปดูอะไรเนี่ย ได้หมด ประมาณนี้ครับ แล้วพี่จะใช้กล้องหน้าพี่กดได้เลย
ใช่ โดยที่เสียงก็ยังอยู่เหมือนเดิม นอกจากเราหยุดเครื่อง
เสียงยังอยู่เหมือนเดิม
นอกจากเราปิดเครื่องเนาะ
ใช่
จอดรถมันจะดับ
เนี่ยอ่ะแล้วอ่ะดูเสร็จแล้วก็อ่ะ มันก็จะตัดไปความบันเทิงเหมือนเดิม
ว่าผมไม่ค่อยได้ใช้หรอกกล้องหน้า ผมให้เผื่อเมียผมใช้ ผมไม่ค่อยจะ